เกิดไฟขึ้นมาเนี่ยลักษณะของไอ้ตัวไอ้กัมมันตรังสีเนี่ยก็จะวัดได้เป็น peak ลักษณะแบบนี้ แล้วก็จะมีการลดลงไปเรื่อยๆนะครับ ทีนี้เมื่อรังสีรั่วสิ่งแวดล้อมสิ่งที่เรากลัวกัมมันตรังสีอันแรกนี่คือตัวไอโอดีน131นะครับแล้วก็จะมีตอนนี้ที่ฮิตที่ก็คือไอโอดีน131กับซีเซียม137นะครับไอโอดีนเนี่ยเข้าไปแล้วก็ไปสะสมที่ไทรอยด์ที่อาจารย์นเรศเรียนไปแล้วนะว่า half-life มันประมาณ 8 วันนะครับตัวซีเซียมเนี่ย half-life ประมาณ 30 วัน แต่ถ้าเข้าไปในร่างกายแล้วเนี่ยตัว half-life อันนี้ก็ไม่ใช่ตรงนี้นะครับพวกนี้มันก็จะปนเปื้อนในห่วงโซ่อาหารใช่ไหมครับซึ่งทำให้เราออกเข้าไปกินได้นะครับ ทีนี้มาตรการตัวหนึ่งเนี่ยที่มาตรฐานทางการในโรงไฟฟ้านิวเคลียร์เนี่ยใช่ไหมครับอันแรกเนี่ยคือถ้าเกิดการรั่วไหลขึ้นมาแล้วเนี่ยเขาก็ต้องดูว่าระดับรังสีที่รั่วออกมาแล้วมันผลกระทบกับประชาชนยังไงบ้าง ถ้ามีการคำนวณได้ว่าประชาชนที่อยู่ในบริเวณนั้นจะได้รับรังสี 10 มิลลิซีเวิร์ตต่อภายใน 2 วันเนี่ยอันนี้เนี่ยนะฮะต้องห้ามออกนอกบริเวณ 10 มิลลิเวิร์ตต่อ 2 วันนะครับแต่ถ้าระดับรังสีมันสูงขึ้นมาเนี่ยเป็น 50 มิลลิซีเวิร์ตต่อใน 1 สัปดาห์เนี่ยอันนี้ต้องมีการอพยพนะครับ ถ้าระดับรังสีสูงถึงการที่ประชาชนจะได้รับ 100 มิลลิซีเวิร์ตเนี่ยนะครับอันนี้เนี่ยจะต้องมีการให้ ควรจะต้องให้กินยาโพแทสเซียมไอโอไดด์นะครับ หรือว่าไอ้ตัวนี้อีกตัวหนึ่งซึ่งอันนี้ก็เป็นข้อมูลจากผมเอามาจากเว็บของที่ปสเองนะครับแล้วก็ตัวคือตัวไอ้ตัว Prussian Blue อันนี้สำหรับการที่จะช่วยการขับย่อยไม่ใช่การขับถ่ายไอ้ตัวซีเซียม 137 ออกมานะครับ ตัวยาตัวนี้ใน Prussian Blue เนี่ยมันก็เริ่มฮิตขึ้นมาตั้งแต่ที่เกิดไอ้ dirty bomb ในอเมริกาว่ากังวลว่าจะเกิด dirty bomb นะครับทั้งตัว FDA หรือว่าทาง CDC ของอเมริกันเองเนี่ยนะฮะก็มีการรับรองให้ใช้ยาตัวนี้นะฮะไอ้ Prussian Blue ซีเซียม1ในสำหรับการที่จะช่วยขับซีเซียม 137 ออกมานะครับตัวซีเซียม 137 เนี่ยถ้าเป็น biological half life เนี่ยถ้าเข้าไปในร่างกายแล้วประมาณ 110 วันเนี่ยก็จะลดลงไปครึ่งหนึ่ง แต่ถ้าเกิดว่ากินไอ้ตัว Prussian Blue แล้วเนี่ยไอ้ตัว biological half life นี่ก็จะลดลงมาเหลือประมาณ 30 วันนะครับ อันนี้ผลกระทบที่เกิดขึ้นกับประเทศไทยเนี่ยนะครับ ในช่วงแรกๆเนี่ยผมว่ามันเป็นผลกระทบทางด้านจิตวิทยานะฮะมันเกิดการหวั่นวิตกเรื่องของรังสีเนี่ย ในส่วนใหญ่เลยหนังสือพิมพ์ก็พาดหัวข่าวรังสีนี่เป็นรังสีมรณะ ซึ่งพวกเราที่ทำงานในทางนิวเคลียร์ก็รู้สึก มันมีเดียวเนี่ยแต่ว่ามันเป็นตัวมรณะนะครับ เราก็รู้สึกว่ามันรุนแรงมากนะครับ
ฟังแล้ว น่ากลัว
ฟังแล้วน่ากลัวครับ คนไทยก็กังวลว่ามีการปนเปื้อนในบรรยากาศหรือไม่ พวกเราคงได้ยินคงจำได้ว่าในช่วงนั้นน่ะ พอภูเขาไอ้ที่มันเกิดมีปัญหาขึ้นมาแล้ว มันเกิดฝนตก มีคนพูดกันมากมายเลยฝนนี่มาจากทำให้ไอ้มาจากระเบิดอันนี้หรือเปล่านะครับ
ใช่
หรือว่าฝนที่ตกลงมามันจะปนเปื้อนไหม
ได้เมลบอกว่าอย่าออกไปโดนฝนนะ
อย่าไปโดนฝนเลยนะครับ
เดี๋ยวจะโดนรังสีค่ะ
มีการส่งข้อมูลทางอินเทอร์เน็ตกันว่าต้องให้กินยา
ฟุ้งกระจายเลยค่ะทางอินเทอร์เน็ต
โพแทสเซียมไอโอไดด์นะครับ หรือว่าที่หนักยิ่งกว่านั้นคือบอกว่าเอาไอ้ตัวไอเบตาดีนหรือทิงเจอร์ไอโอดีนมาทาที่บริเวณลำคอมั่งทาที่บริเวณท้องแขนมั่งอันนี้เพื่อที่จะป้องกัน รังสีนะครับ อันนี้ก็เป็นความตื่นตระหนกของคนไทยที่เกิดขึ้นมานะครับ ทางกระทรวงสาธารณสุขเองเลยก็เลยต้องตั้ง war room ขึ้นมาสำหรับที่จะดูแลเรื่องตรงนี้นะครับ เพราะว่ามันเป็นเรื่องที่เกี่ยวกับกระทบกับสุขภาพของประชาชนนะครับ มันมี war room ของกระทรวงการต่างประเทศนะครับซึ่งสำนักงานปรมาณูก็เข้าไปร่วมกิจกรรมตรงนั้นด้วยว่าให้ข้อมูลกับทางกระทรวงการต่างประเทศนะเพื่อเป็นระดับประเทศ ในส่วนของสำนักงานปรมาณูเองก็คงจะมีการที่ทำอยู่ตรงนี้เป็นประจำเหมือนกันนะครับในส่วนของกระทรวงเนี่ยเราเริ่มมาตั้งแต่วันจันทร์นะครับก็มีผู้แทนของกรมต่างๆเนี่ยเข้าไปร่วมให้ข้อมูลเพื่อแล้วก็รับมอบหมายภารกิจในการที่จะไปดูแลกับประชาชนตรงนี้นะครับหลักการของเราเนี่ยมันกระทรวงสาธารณสุขเองจะมีประสบการณ์ในเรื่องของการทำ war room ในเรื่องของไข้หวัดนก หรือว่าโรคซาร์นะครับเราก็จะเอาต้นแบบตรงนั้นเนี่ยมาดูนะครับเพราะฉะนั้นจะเห็นว่าจะมีกระทรวงสาธารณสุขก็เลยเข้าไปทำงานที่สุวรรณภูมิด้วย เพราะว่ามันมาเอาหลักเกณฑ์มาจากเรื่องของไอ้ตัวไข้หวัดนกนะครับ สิ่งที่เราห่วงใยนะครับในขาประเด็นก็คือเรื่องของคนไทยนะครับอันที่หนึ่งคนไทยที่อยู่ในญี่ปุ่นเนี่ยได้รับบาดเจ็บหรือเปล่าแล้วพอเจ็บแล้วญี่ปุ่นเนี่ยคงวุ่นวายไปหมดเนี่ยเขาจะดูแลคนไทยไหมเขาดูแลคนไทยเท่ากับคนญี่ปุ่นนี่เขาอยู่หรือเปล่านะครับมีคนไทยอยู่ที่ตามศูนย์อพยพหรือเปล่ามีใครไปดูแลไหมสุขภาพจิตของคนไทยเป็นยังไงนะครับคนไทยที่ตกใจก็กลับจากญี่ปุ่นแล้วเนี่ยจะได้รับรังสีหรือเปล่ามีอาการเจ็บป่วยทางรังสีไหมนะครับคนไทยที่จะไปญี่ปุ่นเนี่ยต้องป้องกันตัวอย่างไรนะครับเราต้องมีการแจกยาโพแทสเซียมไอโอไดด์สำหรับคนไทยที่ไปญี่ปุ่นหรือเปล่าอะไรเงี้ยแล้วก็ประเด็นสุดท้ายก็คือว่าคนไทยที่อยู่ในเมืองไทยมาตื่นตกใจกันว่าต้องกินยาโพแทสเซียมไอโอไดด์มันต้องกินหรือเปล่านะครับ ทีนี้ในการแก้ปัญหาแบบนี้เนี่ยนะครับทางกระทรวงสาธารณสุขเองก็มีการส่งทีมแพทย์ชุดแรกเลยซึ่งเป็นทีมแพทย์ของกรมการแพทย์เนี่ยโรงพยาบาลราชวิถีซึ่งมีประสบการณ์อย่างสูงในการที่ดูแลผู้ป่วยเกี่ยวกับรังสีนะครับอย่างคราวที่เกิดเหตุการณ์โคบอลต์ที่สมุทรปราการเนี่ยนะฮะก็เป็นทีมแพทย์ของที่ราชวิถีนะครับ ทางปสก็ทางเราต้องขอบคุณกระทรวงสาธารณสุขก็ต้องขอบคุณทางสำนักงานปรมาณูนะซึ่งเป็นห่วงใยในทีมแพทย์ของเรานะครับก็ให้ไอตัว personal dose meter ติดตัวไปวัดหรือว่าจุดที่เราทำงาน dose rate เป็นเท่าไหร่อะไรเงี้ยแล้วก็ให้ความรู้กับทีมแพทย์ไปนะครับเพื่อที่จะป้องกันตัวเองคือเราไปช่วยคนอื่นเนี่ยเราก็ต้องดูแลตัวเราเองด้วยนะครับอันที่สองคนไทยที่กลับจากญี่ปุ่นเนี่ยเราก็จะมีทีมแพทย์ไปประจำที่สุวรรณภูมิให้คอยให้คำปรึกษาอาจจะมีทีมแพทย์ทางจิตวิทยานะครับเป็นหมอเป็นจิตแพทย์นะครับเพื่อที่จะ คุยกับเขานะครับแล้วก็ มีทีมแพทย์จากกรมการแพทย์ไปดูถ้ามีอาการป่วยทางรังสีเนี่ยจะได้แนะนำว่าเราต้องไปที่ไหนบ้างก็มีแผนทำว่าต้องไปที่ราชวิถีต้องไปที่นพรัตน์หรือโรงพยาบาลเลิศศิลป์นะครับ คนไทยที่จะไปญี่ปุ่นเนี่ยก็มีทีมที่เป็นของกรมควบคุมโรคเนี่ยเขาให้คำปรึกษานะครับ มีการขอให้คนไทยที่กลับมาเนี่ยมีการกรอกแบบฟอร์มว่า พวกเขานี่อยู่ในพื้นที่เสี่ยงภัยหรือเปล่า 20-30 กิโลหรือเปล่านะครับเพื่อที่จะได้ติดตามดูว่า มันจะเป็นยังไงบ้างนะครับ ประเด็นเรื่องยาโพแทสเซียมไอโอไดด์นะครับในช่วง 2-3 วันแรกเนี่ยเราก็คาดเดาลำบากนะครับว่าจะเป็นยังไง คนไทยในพื้นที่ในญี่ปุ่นเนี่ยมีเป็นหลักหมื่นแต่ว่าในพื้นที่ที่เสี่ยงภัยเนี่ยที่ตามข้อมูลอยู่ที่เมืองเซนไดเนี่ยก็อาจจะมีประมาณสัก 300-400 คนพวกนี้เขาจะรับรังสียังไงนะครับ ตอนนั้นทางกระทรวงสาธารณสุขเองก็ไม่แน่ใจนะครับว่าจะเกิดอะไรขึ้นมันจะรุนแรงมากขึ้นหรือเปล่าก็มีการบอกให้องค์การเภสัชเนี่ยผลิตยาไอ้ตัวโพแทสเซียมไอโอไดด์นะครับ สำรองไว้ประมาณ 15,000 เม็ดนะครับโพแทสเซียมไอโอไดด์เนี่ยมันเป็นไอโอดีนที่เป็นเอาไอโอดีนที่ stable นะครับคือไอโอดีน127 มันไม่สลายตัวอีกแล้วนะครับก็ให้ทานเข้าไปไอโอดีน127 ก็จะไปสะสมไว้ที่ไทรอยด์ซะก่อน เมื่อสะสมจนเต็มแล้วเพราะฉะนั้นไอโอดีน131 ซึ่งเป็นสารกัมมันตรังสีเนี่ยผ่านเข้ามามันก็จะถูกขับถ่ายด้วยกระบวนการของร่างกายออกไป ก็จะไม่ไปสะสมที่ไทรอยด์นะครับแต่ทีนี้การที่จะกินไอโพแทสเซียมไอโอไดด์เนี่ยนะครับมันก็ต้องมีหลักอยู่ว่ามันควรจะกินก่อนที่จะเข้าไปในบริเวณรังสีนะฮะหรือว่าถ้าจะกินก็หลังจากนั้นเนี่ยก็ควรจะไม่เกินสัก6ชั่วโมงหรือ12ชั่วโมงถ้าเลยไปแล้วเนี่ยมันก็ไม่มีประโยชน์แล้วนะครับก็ต้องดูลักษณะตรงนี้ด้วยยาที่ผลิตขึ้นมาเนี่ยจะเป็นขนาด300มิลลิกรัมไอตัวโพแทสเซียมไอโอไดด์เองเนี่ยในท้องตลาดก็มีนะฮะก็มีสำหรับคนที่ขาดไอโอดีนเนี่ยเราก็จะมีองค์การเภสัชก็ผลิตอยู่แล้วนะครับเป็นขนาด150ไมโครกรัมนะครับแล้วก็มีอีกส่วนหนึ่งที่ตอนนี้กำลังเริ่มทำมาก็คือไอ้ไข่ผสมไอโอดีนนะครับก็จะมีปริมาณของไอโอดีนอยู่ประมาณ90มิลลิกรัมนะครับเพราะฉะนั้นไอ้ตรงนี้เรื่องของการใช้เบตาดีนมาทาตามท้องแขนอะไรนี่ไม่ได้ช่วยป้องกันเพราะว่าสิ่งที่มันคือไอโอดีนคือต้องเข้าไปที่ไทรอยด์นะครับถึงจะช่วยป้องกันเราได้นะครับอันนี้ก็เป็นลักษณะของคู่มือที่จะแจกประชาชนที่จะเดินทาง ไปญี่ปุ่น หรือว่ากลับจากญี่ปุ่นแล้วเนี่ยควรจะทำอะไรบ้างนะครับทีนี้ก็กลับมาพูดถึงเรื่องอาหารนะครับอันที่สองเนี่ยเรื่องคนแล้วก็ดูแลไปแล้วนะครับเรื่องของอาหารเนี่ยมันก็มีตัวพรบอาหารของอย.ซึ่งดูแลอยู่นะครับอย.เก็บตัวอย่าง ส่งไปให้กับปส.ช่วยอนุเคราะห์ในการตรวจให้นะครับในสมัยที่เชอร์โนบิลเนี่ยกรมวิทย์เนี่ยเคยตรวจอาหารนมที่มาจากเชอร์โนบิลนะครับแต่ว่าหลังจากนั้นเนี่ยตัวอย่างมัน ก็จะไม่มีเครื่องที่ปล่อยทิ้งไว้เฉยๆเนี่ยเครื่องมันก็เสียนะครับเพราะเราก็เห็นว่าตัวอย่างมันน้อยเราก็เลยไม่ได้ทำต่อนะซึ่งเป็นเรื่องผิดพลาดของที่ทางกระทรวงสาธารณสุขเวลาที่เกิดเหตุฉุกเฉินขึ้นมาตรงนี้เนี่ยนะครับก็ทำให้เราไม่สามารถที่จะลงไปช่วยในส่วนตรงนี้ได้แต่ก็ยังดีครับที่ปส.ช่วยอนุเคราะห์ ทำให้เรื่องของการดูแลประชาชนเนี่ยนะฮะมีความมั่นใจมากขึ้นนะครับ มาตรฐานตัวมาตรฐานของพรบอาหารเนี่ยนะครับกำหนดเฉพาะตัวซีเซียม137ตัวเดียวกำหนดไว้ต่ำมากนะครับในนมผงไม่เกิน21เบคเคอเรล per กิโลกรัมนะครับน้ำนมเนี่ย6เบคเคอเรล per กิโลกรัมอาหารอื่นๆไม่เกิน7เบคเคอเรล per กิโลกรัมซึ่งค่าพวกนี้เนี่ยถ้าไปเปรียบเทียบกับต่างประเทศแล้วมันต่างกันมากเลยต่างประเทศเขามากกว่านี้เยอะแยะเลยครับซึ่งตรงนี้ในขณะนี้เนี่ยทางอย.เองก็มองว่าไอ้ตรงนี้เนี่ยมันต้องมีการปรับค่าและประมาณต้นเดือนเมษาเนี่ยจะมีเอาเรื่องนี้นำเข้าคณะกรรมการอาหารและยานะครับเพื่อที่จะปรับการปนเปื้อนเนี่ยให้มันสูงขึ้นอย่างเช่นไอโอดีนเนี่ยมีการวางระดับไว้ที่100เบคเคอเรล per กิโลกรัมนะฮะซีเซียม137 134เนี่ยตัวเลขน่าจะเป็นที่50แต่ว่าน่าจะมีการกำหนดตรงนี้ที่จะคือไอสารกัมมันตรังสีที่ปนเปื้อนในอาหารเนี่ยก็จะกำหนดมากขึ้นนะครับแต่จริงๆก็ไม่ได้ครอบคลุมทุกตัวนะครับ แล้วก็ทางกรมเองก็คงต้องดูแลทางกรมวิทย์เองก็ต้องดูแลในเรื่องของการที่จะต้องตรวจสอบอาหารตรงนี้เราก็คงจะต้องจัดซื้อไอ้เครื่อง gamma spectro เพื่อที่จะมาตรวจอาหารตรงนี้นะครับทีนี้การเฝ้าระวังระดับรังสีในอากาศอันนี้ถึงแม้ต้องเป็นที่ทางสำนักงานปรมาณูเนี่ยจะทำอยู่แล้วนะครับแต่ว่าใน war room ของกระทรวงสาธารณสุขเองเนี่ยก็ต้องเอาข้อมูลพวกนี้มาประกอบในการตัดสินใจว่าเอ๊ะเราจะดำเนินแผนในการทำงานอย่างไรต่อไปนะครับก็ต้องเราต้องมีการติดตามข้อมูลส่วนหนึ่งเนี่ยที่เราจะต้องไปรายงานคือผมเอาข้อมูลจากต้องขออนุญาตนะครับก็ขอใช้ข้อมูลของที่ปสเนี่ยเป็นที่เป็นลักษณะ real time เช้าขึ้นมาผมก็ต้องไปนั่งเปิดอินเทอร์เน็ตดูแล้วก็เอาข้อมูลไปรายงานให้กับทาง war room ดูนะครับทีนี้อีกส่วนหนึ่งเนี่ยของกรมวิทย์เองเนี่ยเราจะมีไอ้ตัว personal dose meter ซึ่งที่เราใช้สำหรับตัววัดรังสีบุคคลตรงนี้ sensitivity มันค่อนข้างจะสูงนะครับมันไวระดับที่พอๆกับไอ้ตัว TLD ที่เป็น High Sense เนี่ยนะครับซึ่งในญี่ปุ่นในอเมริกาเองเนี่ยเขาก็มีการเอาไอ้ตัว personal dose meter ตัวนี้เอามาใช้วัดรังสีในสิ่งแวดล้อมในเมื่อตอนต้นปีเนี่ยเราก็เลยเริ่มโครงการตรงนี้เราก็เอาไอ้ตัว personal dose meter เนี่ยไปติดไว้ตามศูนย์วิทยาศาสตร์การแพทย์ของกรมวิทยาศาสตร์ทั้งหมดเนี่ย12 แห่งที่มีที่เชียงรายเชียงใหม่อุดรขอนแก่นอุบลราชธานีนครราชสีมาเนี่ยสมุทรสงครามทางภาคใต้ก็มีสุราษฎร์ธานีมีภูเก็ตนะครับมีสงขลาส่วนกลางนนทบุรีชลบุรีพวกนี้เราจะไปติดเอาไว้แล้วเราก็กะว่าประมาณสัก3 เดือนเราก็จะเอามาอ่านสักครั้งหนึ่งตอนแรกเรากะจะทำจะติดทุกจังหวัดทั่วประเทศเลยเพราะว่า dose meter ตรงนี้มันลงทุนต่ำชิ้นหนึ่งประมาณ900เนี่ยเราสามารถจะติดได้ทั่วประเทศเลยถ้าเราจะเก็บข้อมูลไปเรื่อยๆสัก3 เดือนก็ส่งมาอ่านทีหนึ่งตัว dose meter ตรงนี้มันก็เป็นลักษณะเป็นคล้ายๆเหมือนกับตรงนี้นะครับมันเป็นผลึกของตัวอลูมิเนียมออกไซด์นะครับ แล้วก็ลักษณะการได้รับรังสีของเขาเนี่ยคือผลึกที่จัดออกมาเนี่ยมันจะมีการจัดระดับของไอ้ตัวผลึกนะครับทำให้มีการ เปลี่ยนแปลงระดับของอิเล็กตรอนนะครับไปโดนกักอยู่ใน trap นะครับเวลาที่ เขาโดนรังสีมาเนี่ยอันนี้คือโดนรังสีอิเล็กตรอนเขาจะหลุดจากตัว valence band เนี่ยขึ้นไปโดนกักอยู่ใน trap ลักษณะอย่างนี้ก็จะเอาไปกักเก็บอยู่อย่างนี้นะครับก็จะอยู่อย่างนี้ไปนะครับ step ถัดไปเนี่ยเขาจะใช้แสงนะครับ อันนี้เป็นกระบวนการอันหนึ่งถ้าเป็นลักษณะของผลึกของ TLD เนี่ยเขาให้ความร้อนเข้าไปอิเล็กตรอนใน trap ก็จะหลุดมาจนหมดเลย นะครับ แล้วก็พอมันหลุดออกมาเนี่ยมันก็จะมารวมกับ hole แล้วก็มันจะเกิดแสงเปล่งแสงออกมาแล้วก็ใช้ PM tube จับแล้วก็แปลงเป็นสัญญาณไฟฟ้าแล้วก็ไอ้สัญญาณแสงนี้จะแปลไปตามปริมาณรังสีที่ได้รับนะฮะแต่ถ้าเป็นตัว OSL เนี่ยมันจะใช้แสงสีเขียวเนี่ยกระตุ้นนะครับ ตัวอิเล็กตรอนที่อยู่ใน trap เนี่ยก็จะหลุดมาเพียงบางส่วนบางส่วนก็ยังค้างอยู่นะครับไอ้ส่วนที่หลุดออกมาเนี่ยก็จะแปรตามปริมาณรังสีที่ได้รับทีนี้เมื่อมันหลุดออกมาไม่หมดเนี่ยมันทำให้เกิดการกระตุ้นที่อ่านซ้ำได้นะครับเพราะฉะนั้นเหมือนกับการรับรังสีเหมือนกับแท้งน้ำอ่ะเราอ่านไปแล้วช่วงหนึ่งเอาไปใช้ต่อมันก็รับสะสมสะสมขึ้นมาเรื่อยๆเราก็สามารถที่จะอ่านไปได้เรื่อยๆเหมือนกันนะครับอันนี้ก็จะเป็นตัว dose meter ที่ไปใช้ติดอยู่นะครับ เป็นลักษณะอย่างนี้นะครับที่อาจารย์นเรศโชว์นะครับที่เราทำอยู่ก็คือเราเอาไปปักไว้บนพื้นดินเหนือพื้นนี้ประมาณ1 เมตรแล้วก็เก็บมาอ่านนะครับ อันนี้ก็เป็นผลนะครับทุนยาเราจะอ่านค่าเฉลี่ยมาอย่างผลที่วันที่ 18 เนี่ยนะฮะของสำนักงานปรมาณูเนี่ยก็จะมีค่าที่หลายๆค่ากระจายต่างๆตั้งแต่ ไอ้ตัวเลข100กว่าเนี่ยนะฮะจะเป็นตัวเลขที่เป็น background ของบริเวณชายฝั่งอันดามัน นะครับซึ่งมันก็สอดคล้องกับไอ้ค่าที่ของเราวัดได้ที่ศูนย์ที่ภูเก็ตเนี่ยนะครับประมาณ130 กว่า อันนี้เราก็มาวัดเป็น dose rate ออกมาค่าเฉลี่ยอย่างนี้นะครับตอนที่เรารายงานให้ war room เนี่ยนะครับเราจะเตรียมข้อมูลนะฮะว่าโตเกียว dose rate เป็นเท่าไหร่ ถ้าอยู่ตรงนี้คุณอยู่ได้นานเท่าไหร่ อย่างเช่น ตอนนั้นในที่รายงานอิบารากิเนี่ยนะฮะเราได้ข้อมูลนะว่า dose rate มัน 520 พอ 520 เนี่ยความนัยยะของมันก็แยกไม่ออก เราก็เอาเรื่องของ limit ที่ประชาชนจะได้รับใน 1 มิลลิซีเวิร์ตมาคิดเนี่ยนะครับ ก็บอกว่าถ้า dose rate ขนาดนี้เนี่ยคุณก็อยู่ได้ 99 วันอะไรอย่างเงี้ยนะครับ อันนี้ก็เกณฑ์ที่อาจารย์เลศพูดไปแล้วนะครับ ว่าสำหรับคนทั่วไปคือ 1 มิลลิซีเวิร์ตต่อปีนะฮะ คนประชาชนไม่ใช่ครับบุคลากรที่ทำงานด้านรังสีก็คือ 20 มิลลิซีเวิร์ตหรือ 5 หรือในปีใดปีหนึ่งเนี่ยอาจจะรับ 50 ได้นะครับ ทีนี้เรามาดูเรื่องความเสี่ยงจากการได้รับรังสีนะครับมันเป็นยังไงบ้างนะครับ คือทาง ICRP เนี่ยเขามีการวางเกณฑ์เอาไว้ว่า ถ้าจะรับรังสี1ซีเวิร์ตหรือว่า 1,000 มิลลิซีเวิร์ตเนี่ยนะ ตัวนี้ไม่ถึงตาย เราทราบว่ารังสีเหนี่ยวนำให้เกิดเป็นมะเร็งได้นะครับ มันจะมีอัตราเสี่ยงของการเป็นมะเร็งเนี่ย 5.5 ใน100 คน เพราะฉะนั้นได้รับรังสีเท่าไหร่เนี่ยนะฮะก็ต้องมาดูคำนวณดูว่า หลักตัวนี้ก็คือว่า1ซีเวิร์ตหรือ 1,000 มิลลิซีเวิร์ตเนี่ย 5.5 ใน100 คน เพราะฉะนั้นรังสีที่จะพูดว่า เราจะบอกว่าเป็นนัยยะในการที่จะเกิดการมีผลกระทบเนี่ยนะฮะส่วนใหญ่จะวางไว้ที่ 100 มิลลิซีเวิร์ตเพราะ 100 มิลลิซีเวิร์ตเนี่ยตัวเลขมันจะมีบอกว่าความเสี่ยงเนี่ยนะฮะก็จะเป็นประมาณ 5 คน 5.5 คนในพันคนนะ คนที่ได้รับประมาณ 100 1,000 มิลลิซีเวิร์ตเนี่ยก็จะมีอาการป่วยนะครับคลื่นเหียนอาเจียน การได้รับรังสี 4,000 ถึง 50 4,000 ถึง 5,000 มิลลิซีเวิร์ตก็คืออันนี้ก็คือตายประมาณ 50%ทีนี้เรามาดูกิจกรรม ที่เราได้รับรังสีนะครับบางทีเมื่อไปเปรียบเทียบแล้วก็คือดูจากชีวิตประจำวันของเราเนี่ยเป็นยังไงบ้าง การที่เราไปถ่ายเอ็กซเรย์ปอดหนึ่งครั้งนะครับเพื่อตรวจสุขภาพเนี่ยเราจะได้รับรังสีนะครับทั่วเป็นเรียกเป็น effective dose ซึ่งมีผลทั่วทั้งร่างกายเนี่ยประมาณ 0.002 มิลลิซีเวิร์ตนะครับ 0.02 มิลลิซีเวิร์ตเนี่ยเวลาที่คิดเป็นอัตราเสี่ยงในการที่จะเหนี่ยวนำให้เกิดเป็นโรคมะเร็งเนี่ยนะครับมันจะเป็น 1 ในล้าน 1 ในล้านเนี่ยนะครับโอกาสมันพอๆกับการที่นั่งเครื่องบินแล้วเครื่องบินจะตก นะครับโอกาสเป็นแบบนั้นนะครับ การทำ CT scan นะครับอันนี้ได้รับโดสสูงขึ้นนะ CT scan chest scan นะครับยาวพอสมควรเนี่ย เราจะได้รับโดสประมาณ 8 มิลลิซีเวิร์ต 8 มิลลิซีเวิร์ตก็คือ8ประมาณ 400 เท่าของการถ่าย chest หนึ่งครั้งนะ 8 มิลลิซีเวิร์ตเมื่อเปรียบเทียบกับโดสที่ได้รับจากการที่โรงไฟฟ้า ที่บอกว่าถ้าเป็น 10 มิลลิซีเวิร์ตต่อ 2 วันเนี่ยต้องอยู่ในอาคารนะครับจะเห็นได้ว่าการที่เราไปทำ chest หนึ่งครั้งเนี่ยเราได้รับโดสมากขนาดนั้นนะครับอัตราเสี่ยงเป็นเท่าไหร่ก็ต้องคูณเอา ถ้าคูณเอาเทียบอย่างนี้เนี่ยการถ่าย chest หนึ่งครั้งคือ1ใน100นะครับ ทำ chest scan เนี่ยได้รับโดส 400 เท่า เพราะฉะนั้นโอกาสเสี่ยงการเป็นมะเร็งก็คือ 400 ใน 1 ล้านเนี่ยนะครับก็คูณเข้าไปใช่ไหมครับเมื่อกี้อาจารย์เล็กเรียนให้ฟังแล้วว่าเราได้รับรังสีจากการโดยสารเครื่องบินนะครับปัจจุบันเนี่ย สายการบิน เจ้าหน้าที่ลูกเรือในประเทศอเมริกาหรือใน EU เนี่ยนะฮะเขาจะมีการกำหนดว่าพวกนี้ต้องมีการบันทึกระดับการได้รับรังสีเป็นเท่าไหร่ พวกนี้จะถือว่าเป็น radiation worker นะครับ ถ้าเราบินจากกรุงเทพไปโตเกียวแล้วก็กลับมาเนี่ยนะครับเราจะได้รับโดสนะจากรังสีคอสมิกเนี่ยนะครับประมาณ 0.02 มิลลิซีเวิร์ตมันคืออะไรครับคือการที่เราได้รับโดสเท่ากับการถ่าย chest หนึ่งครั้งนะครับ ถ้าเราบินไปนิวยอร์กนะครับสมัยหนึ่งมันมีสายการบินไทยบินตรงนะฮะจากกรุงเทพไปนิวยอร์กเขาไม่ได้บินอ้อมโลกไปทางลักษณะนี้เขาจะบินข้ามไปทางขั้วโลกเพราะระยะมันใกล้นะครับแต่ว่าการบินผ่านขั้วโลกเนี่ยเขาจะรับรังสีคอสมิกค่อนข้างสูงเพราะรังสีคอสมิกมันเป็นอนุภาค มันก็จะเบี่ยงเบนไปตามสนามแม่เหล็กโลกก็จะวิ่งเข้าหาขั้วโลกเหนือขั้วโลกใต้เพราะฉะนั้นบริเวณขั้วโลกเหนือขั้วโลกใต้เนี่ยมันก็จะมีรังสีคอสมิกกว่า
จะมีรังสีสูง
การได้รับรังสีนะครับก็คือ 0.2 มิลลิซีเวิร์ตนั่นก็คือ 10 เท่าของการถ่ายเอ็กซเรย์หนึ่งครั้ง เพราะนั้นลองดูแล้วกันว่าลูกเรือที่ต้องบินไปนิวยอร์กสมัยก่อนเนี่ยนะครับทำงาน 1,000 ชั่วโมงเนี่ยครับเขาจะได้รับรังสีเนี่ยประมาณ 6-7 มิลลิซีเวิร์ต ซึ่งค่อนข้างจะสูงมากนะครับ ค่อนข้างจะสูงมาก ครับ อันนี้ก็ ขอจบตรงนี้นะครับ เพราะว่ามันเป็นส่วนที่มัน ก็เกี่ยวพันกันมา คือพูดให้ฟังว่าระดับรังสีที่เราได้รับอยู่แล้วเนี่ยนะฮะมันเป็นยังไง แล้วสิ่งที่ได้รับจากเราจะได้รับกระทบจากที่ญี่ปุ่นตรงนี้เนี่ยมันเป็นปริมาณที่ขณะนี้เนี่ยฮะในขณะนี้ สถานการณ์คือเมืองไทยเนี่ยยังน้อยมากนะครับ พูดถึงการปนเปื้อนที่มีข้อมูลอยู่ตัวหนึ่งก็คือเรื่องของมันฝรั่งใช่ไหมครับมันฝรั่งที่เรามีการให้ข่าวว่ามีการปนเปื้อนตัวผมไม่แน่ใจว่าเป็นน่าจะเป็นซีเซียมถ้าตรวจก็ต้องตรวจซีเซียมตอนนี้อยู่นะครับหรือไอโอดีนไอโอดีนใช่ไหมครับ
ไอโอดีนค่ะ
น่าจะเป็น 15 เบคเคอเรล per กิโลกรัมหรืออะไรอย่างนี้นะซึ่งมันก็น้อยกว่ามาตรฐานของญี่ปุ่นเขาเยอะ
15 เบคเคอเรล per กิโลกรัม
แต่ว่าอาหารชุดนั้นก็โดนนะฮะก็โดนกักเก็บนะฮะก็ไม่ได้เผยแพร่ออกมา แล้วสิ่งที่เกิดขึ้นมาอย่างหนึ่งก็คือเราได้ยินพูดกันว่าเฮ้ยคนที่ไปอะไรอ่ะก็เลยไม่กินไม่กล้ากินมันเทศ
ไม่กล้ากินมันเทศ
อันนี้เป็นเรื่องจริงเลยนะครับ ก็ได้ยินมาแบบนั้นครับขอบคุณครับ
ค่ะ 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 ก็ขอขอบคุณมากนะคะ ท่านอรรถโกวิทดิฉันมีข้อมูลอันหนึ่งที่แบบprofessor ที่อาจารย์นเรศพูดเป็นชาวญี่ปุ่นมาเมื่อวานเมื่ออาทิตย์ที่แล้ว บอกว่าเขา คนที่ ได้รับฟังข่าวสารเนี่ยมักจะไม่ค่อยเข้าใจคำว่า ค่ามาตรฐานอะไรอย่างเงี้ยนะคะ อย่างคำว่าอย่างมาตรฐานของไอโอดีนในน้ำดื่มของเขาเนี่ย300 เบคเคอเรลต่อลิตร หมายความว่า คุณสามารถทานน้ำที่มี ไอโอดีน 131 300 เบคเคอเรลต่อลิตรทุกวันละ 1 ลิตรที่มีไอโอดีน300 เบคเคอเรลได้ทุกวัน 1 ปี โดยไม่เป็นอันตรายเลยนะคะความหมายเป็นอย่างนั้นค่ามาตรฐานส่วนใหญ่จะเป็นค่ามาตรฐานที่เทียบกับการได้รับรังสีเท่านั้นทุกวันในตลอดปีนะคะ จะไม่เป็นอันตรายกับร่างกายนะคะแล้วก็อย่างที่ท่านอรรถกวิทย์พูดเมื่อกี้ว่าเราได้มันก็จะมีลักษณะที่ว่าเราจะได้รับรังสีบางครั้งครั้งเดียวเยอะๆก็ได้นะคะอย่างเช่น chest X-ray หรือ CT จะเห็นว่าเราได้รับค่อนข้างปริมาณสูงนะคะแต่เราก็ยังไม่เป็นอันตรายนะคะตรงนี้เวลาเราได้รับข้อมูลก็ขอให้ อย่าตระหนกเกินไปนะคะดิฉันก็ใช้เวลามาค่อนข้างที่จะเยอะทีเดียวนะคะก็จะขอเบรกรับประทานอาหารว่างนะคะจะขอสัก10 นาทีไหวไหมคะ นะคะแล้วเราก็จะได้มาต่อใน section ที่ 2 ซึ่งก็จะเป็นเรื่องกับประสบการณ์จริงๆนะคะของคุณกิติศักดิ์ซึ่งเขาได้รับปริมาณรังสี ได้รับกัมมันตภาพรังสีนะคะจากโคบอลต์ 60 เมื่อเขาเกิดอุบัติเหตุคราวที่แล้วนะคะแล้วก็จะได้รับข้อมูลนะองค์ความรู้จากการบำบัดรักษาผู้ป่วยจากอาจารย์ภาวนานะคะ
ช่วงที่2นี้ก็จะเป็นช่วงง่ายๆเบาๆ ก็จะมีวิทยากร2ท่านนะคะ ท่านหนึ่งมาเล่าประสบการณ์ ในประเทศไทยนะคะ ที่ประสบด้วยตัวท่านเองนะคะ จากการ